สองสามสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับลูก
แกะของกันนะคะ
Unbox โมเดลโก๋แก่ที่ได้จาก อะไรนะ ร้านโก๋แก่ที่เอเชี
เอาแล้วไก่แม่อยู่ไหน
เอเชีย
ยพ
พี
ค
ี
อันนี้ของใคร
เขาจะทำเสร็จได้ไงเนื้อสิบตัว
อ้าวแกะเลย แกะให้พี่ๆดู
จะเอาส่วนมันหลุด แกเอาใส่
แกะตัวแรกก่อน เอานี้
หลุดทั้งหน้าขามันถ้าไปเดินหาเรื่องตายเลย
อ๋อมันมีรูเด้มันมีรู
อ้าว แกะให้พี่ๆดูเลย
ถ้าคงเถอะ เขากับมีนะ
นี่หัวก็จะขยับได้ด้วย
เอาไปโชว์ใกล้ๆเอาไปโชว์ยื่นให้โชว์ใกล้ๆ
นี่จะขยับได้ด้วย
ให้ดูองค์ประกอบ
นี่แล้วแล้ว
ให้ดูให้ดูรอบๆตัว
นี่ แบบนี้
เอาไปโชว์ใกล้ๆในลูกใกล้ๆกล้องเลย
แบบนี้ นี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้
มันอันนี้มันวางโทรศัพท์ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่วางโทรศัพท์ได้ด้วย
ไหนลองเอาเอาเครื่องนี้วางดูไหนลองวางให้พี่ๆดู
เดือนน้อยจบแค่
นี่
เนี่ยสามารถวางมันก็วางโทรศัพท์ได้นะคะ
นี่ วางได้โทรศัพท์บางชนิดนะครับบางชนิดวางไม่ได้เพราะว่า
ต่อไปนะฟ้าจะ unbox ของนะฟ้านะ
ใช่
แถมทะแลมทะละแลมแท
กล่อง
ม
กล่องปริศนานะครับ กล่องปริศนาที่ทุกคนยังไม่รู้
เปิดมาก็เจอเลย
เปิดมา อันนี้อันนี้ของนะคะนะครับ อันนี้ของ
ว้าวน่ารักมาก
นี่เป็นสองตัวนี้นะคะ
ใช่
โอ้ศรีสะเกษอพยพแล้ว
ไม่แพง
ยิงปืนเล็กเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
ไม่แพงด้วย
นะคะข้างหลังมันคืออะไรอ่ะ
คุณไปเปิดในออนไลน์
สามารถหยอดเหรียญได้ด้วยนะ เป็นกระปุกออมสินนะคะ
ที่แกมาพูดวันนี้ไง
นี่เดี๋ยวเราจะวางโชว์นะคะ
นี่วางมุมนี้
มองแบบนี้
น่ารักไหม โอเค
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ด่านไม่นานมันตายมันอดตาย